ใช่เหรอ นี่คือการสนทนาระหว่างแม่กับลูกของวันแม่
ยังเลยแม่ยังนั่งรอสอบดนตรีกันอยู่นี่
นี่คือการข้ออ้างของลูก
ยังนั่งรอสอบดนตรีกันอยู่เลย
รอซ้อมดนตรีเดี๋ยวก่อน
มามา
นี่คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะเอา นี่ไม่รู้จะอ้างกับแม่ยังไง
ทำไมล่ะ
รอซ้อมดนตรีใช่ไหม
ใครจะดูรอก็บ้านน่ะ
เริ่มมีปัญหาทางครอบครัวเล็กน้อย
ได้ได้ได้ ได้ ทำไมเขาเขาบอกยังไง
ไม่เปลี่ยน
อ๋อ ได้ก็พรุ่งนี้กด ฉันก็กลับพรุ่งนี้เย็นๆนู่นเลย
จากจะกลับวันนี้กลายเป็นกลับพรุ่งนี้อยู่เย็นๆนั่นจ้าเธอ
จ้าจ้า
พูดจาไพเราะสนอหูมาก
ไม่มีพอ มีแค่วันนี้เลย บ้านนี้ไหมครับปิด วันเนี้ยร้านเขาปิดหมดอยู่แล้ว
นั่น นั่นไง
จ้าจ้า
ข้ออ้างตลอด
อยู่กับใครน่ะ
นั่นเปลี่ยนเรื่องพาแม่เปลี่ยนเรื่อง
แม่วางข้าง
<laughs> นี่คือบทสนทนาของลุงต้ากับแม่ของเขาซึ่งอยู่ห่างกันประมาณเกือบสี่สิบกิโล
สามสิบแปดจุดห้ากิโล
ละเอียดมาก